สวัสดีครับ พี่น้องคริสตจักรแสงสันติภาพ ทั้งที่บางใหญ่ที่คลองหลวงและจุดประกาศบ้านวังยาว และพี่น้องที่รักในองค์พระเยซูคริสต์ทุกท่าน พบกันอีกครั้งนะครับกับคู่มือเฝ้าเดี่ยว ก็ขอกล่าวว่าสวัสดีปีใหม่ ปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งในวันนี้ เป็นวันที่สาม ของ ปีใหม่ที่เราเองจะเริ่มต้นและคิดทำสิ่งใหม่ๆ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านในเช้าวันนี้ ในวันนี้นะครับผมครูศาสนาปิยดนัยปาละมะ จะขอนำพี่น้องในการที่เราจะมาศึกษาเรียนรู้ ผ่าน บทเรียนในพระธรรม มาระโก บทที่ สิบสี่ ข้อ หนึ่ง ถึง สอง และ ข้อ สิบ ถึง สิบเอ็ด ซึ่งในเช้าวันนี้ผมให้หัวข้อว่า ความอิจฉาและการทรยศ ให้เรามารับฟังพระคำของพระเจ้าไปด้วยกันนะครับ ก่อนเทศกาลปัสกา และเทศกาลกินขนมปังไร้เชื้อสองวัน พวกหัวหน้าปุโรหิต และพวกธรรมจารย์วางอุบายที่จะจับพระองค์ประหารเสีย แต่พวกเขาพูดกันว่า อย่าเพิ่งทำในช่วงเทศกาลเลย เดี๋ยวประชาชนจะวุ่นวาย ยูดาสอิสคาริโอตที่เป็นคนหนึ่งในพวกสาวกสิบสองคน ไปหาพวก หัวหน้าปุโรหิต เพื่อจะมอบตัวพระองค์ให้แก่พวกเขา เมื่อพวกเขาได้ยินอย่างนั้นก็ดีใจและสัญญาว่าจะให้เงินแก่ยูดาส แล้วยูดาสจึงคอยหาโอกาส ที่จะมอบตัวพระองค์ ให้แก่พวกเขา จากพระคัมภีร์ที่เราได้อ่านไปนะครับ ก็เป็นสองตอนที่ นะผมได้นำมาที่เราจะเรียนรู้ด้วยกัน ในพระธรรมมาระโกบทที่ สิบสี่ นะข้อ หนึ่งถึงสอง แล้วก็ข้ามไปข้อที่ สิบถึงสิบเอ็ด ซึ่งในหัวข้อที่บอกว่า ความอิจฉาริษยาและ การทรยศ มีสองบทเรียนที่เราจะเรียนรู้ไปด้วยกัน บทเรียนแรกนะครับ ความอิจฉาและความกลัวนำไปสู่การกระทำที่ผิด ในข้อที่หนึ่งถึงข้อสอง ได้พูดถึง พวกฟาริสีและพวกธรรมจารย์ ไม่พอใจ เพราะพระเยซูทรงมีอิทธิพลต่อประชาชนอย่างมาก และพวกเขา กลัวว่าจะสูญเสียอำนาจ และตำแหน่งของตนจะถูกคุกคาม ความอิจฉาริษยาและความกลัวนี้ทำให้พวกเขาตัดสินใจในการที่จะวางแผนฆ่าพระเยซู นี่เป็นตัวอย่างสำคัญ เมื่อความอิจฉานะครับเกิดขึ้นหรือความกลัวเกิดขึ้น จะนำให้เราเอง ทำสิ่งที่ผิด และทำสิ่งที่ไม่ถูกต้อง อาจจะส่งผลกระทบที่ร้ายแรงมาสู่ ชีวิตของเรา แล้วก็มาสู่คนในครอบครัว หรือแม้กระทั่ง คนในคริสตจักร สิ่งที่สำคัญ ความอิจฉาริษยาเกิดขึ้นได้อย่างไร เมื่อเราเองรู้สึกไม่พอใจการที่คนอื่นได้ดี หรือ คนอื่นนั้นประสบความสำเร็จ ในปีใหม่ที่มาถึงนะครับก็อยากให้เรา เรียนรู้เมื่อเราเห็นการที่ทุกคนเติบโตเกิดผล เราเองเรียนรู้ในการที่เฉลิมฉลองยินดีและขอบคุณพระเจ้าไปด้วยกัน ไม่ใช่อิจฉาริษยา และการที่เราเองรู้สึกกลัวว่าเขาจะมีอิทธิพล หรือ มีสิทธิมากกว่า ท้ายที่สุดนั้นเองจะนำไปสู่การที่เราเองอาจจะทำผิด และเราเองอาจจะผิดพลาดเหมือนดังฟาริสี และพวกธรรมจารย์ที่ได้กระทำต่อพระเยซู แน่นอนสิ่งเหล่านี้เราได้เห็นว่าความอิจฉาและความโลภได้ส่งผล มาสู่ และนำอันตรายมาสู่ชีวิตของเราได้ อย่างไร ในพระธรรมยอห์นบทที่สิบเอ็ดข้อสี่สิบเจ็ดและสี่สิบแปดได้กล่าวว่าฉะนั้นพวกมหาปุโรหิตและพวกฟาริสีก็เรียกประชุมสมาชิกสภาแล้วว่าเราจะทำอย่างไรกันเพราะว่าชายผู้นี้ทำสิ่งที่เป็นหมายสำคัญหลายประการถ้าเราปล่อยไว้อย่างนี้คนทั้งปวงจะเชื่อถือเขาและพวกโรมันจะทำลายทั้งวิหารและชาติของเรา พวกเขากลัวประชาชนจะเชื่อในพระเยซูและหันไปนับถือพระองค์ความกลัวนี้ทำให้พวกเขาพยายามหาทางกำจัดพระเยซูคริสต์ต่อมานะครับบทเรียนที่สองการทรยศหักหลังและการเสียสละ ซึ่งมาจากมาระโกบทที่สิบสี่ข้อสิบถึงสิบเอ็ด ซึ่งกล่าวถึง เรื่องราวของยูดาสอิสคาริโอตซึ่งเป็นหนึ่งในพวกสาวกสิบสองคน ที่เขาเองได้ไปหามหาปุโรหิต เพื่อจะชี้พระองค์ให้จับ และท้ายสุดสิ่งนี้เองก็นำไปสู่การที่ยูดาสได้ตัดสินใจในการที่จะทรยศพระเยซูคริสต์และขายพระองค์ให้กับพวกฟาริสีและธรรมจารย์ แท้ที่จริงแล้วยูดาสซึ่งเป็นคนใกล้ชิดกับพระเยซู นะ เขาเองกลับเลือกที่จะทรยศพระองค์เพื่อแลกกับเงิน การกระทำของยูดาส แสดงให้เห็นความอ่อนแอ ความโลภ การเห็นแก่ตัว ท้ายสุดสิ่งนี้ทำลายความสัมพันธ์ ที่เขาเองนั้นมีต่อ องค์พระเยซูคริสต์ ซึ่งแน่นอนสิ่งเหล่านี้ มักจะเกิดขึ้น และเราเองต้องระมัดระวัง ในปีใหม่ที่มาถึง ซึ่งวันนี้เป็นวันที่สาม ผมเชื่อว่าเราเองอาจจะเคยทำผิด อาจจะคิดในสิ่งที่ผิด แต่ท้ายสุดในปีใหม่ที่ก้าวเข้ามา เราเองต้องระมัดระวัง อย่าให้ สิ่งใดก็ตาม มามีอิทธิพลเหนือกว่าการที่เราจะเชื่อฟังองค์พระเยซูคริสต์เจ้า และอย่าให้สิ่งใดก็ตามมาทำลายความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นความโลภ ความอ่อนแอของเรา ท้ายสุดบทเรียนจากยูดาส เราเองได้เห็น ความล้มเหลวการผิดพลาด การทรยศหักหลังพระเยซูก็เหมือนกับการที่เราขายพระองค์ หรือการที่เราเองได้ทำผิดทำความบาปต่อพระองค์ ดังนั้นในปีใหม่ที่ก้าวเข้ามา เราเองตั้งเป้าอย่างไร ในการที่เราจะมีความสัมพันธ์กับพระเจ้า ในการที่เราเองจะเฝ้าระมัดระวัง อย่าให้อิทธิพลของโลกนี้เข้ามาแทรกแซงหรือมานำชีวิตของเรา ที่เราเองนั้นจะ เลือกในการที่จะ วิ่งตามค่านิยมหรือกระแสของโลก หรือเลือกในการที่เดินติดตามพระเยซูคริสต์ แท้ที่จริงในตอนนี้เราก็เห็นการเสียสละขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า พระองค์ทรงรู้ว่าจะต้องเผชิญกับความตาย และรู้ว่า ยูดาสซึ่งเป็นสาวกจะทรยศ แต่ถึงกระนั้น พระเจ้าคือองค์พระเยซูคริสต์ ก็ยังคงเป็นแบบอย่างของความรักที่ยิ่งใหญ่ และการเสียสละพระองค์เองเพื่อเราทั้งหลาย ใน พระธรรมยอห์นบทที่สิบสามข้อที่สิบแปด ในเวอร์ชั่น อมตะธรรมนะครับได้กล่าวบอกเราว่า เราไม่ได้หมายถึงทุกคนในพวกท่าน เรารู้จักบรรดาผู้ที่เราเลือกสรร แต่ทั้งนี้เพื่อให้เป็นไปตามพระคัมภีร์ที่ว่าผู้ที่รับประทานอาหารร่วมกับเรายังได้ทรยศหักหลังเรา พระองค์ทรงรู้สิ่งที่เกิดขึ้น แต่ถึงกระนั้นพระองค์ให้โอกาสกับยูดาส ดังนั้น ผมเชื่อว่าพระเจ้าเองปรารถนาให้เราทุกคนในการที่จะ กลับมาหาพระองค์และหยุดการทรยศหักหลังและกลับมาคืนดี และเข้ามาใกล้ชิดกับพระเจ้าคือองค์พระเยซูคริสต์ของเรานั่นเอง สุดท้ายนะครับ ก็เป็นการตอบสนองและเป็นบทสรุปจากพระธรรมมาระโก บทที่สี่ข้อหนึ่งถึงสองและข้อสิบถึงสิบเอ็ด ซึ่งทั้งสองบทเรียนก็เป็นภาพที่สำคัญที่สอนให้เราระมัดระวังความอิจฉาริษยา ความกลัวความโลภการเห็นแก่ตัว ซึ่งนำไปสู่การกระทำที่ผิด และเราเองก็ได้เห็นถึงความรักขององค์พระเยซูคริสต์ ที่ถึงแม้พระองค์ทรงรู้สิ่งเหล่านั้น พระองค์เองก็เสียสละและให้ อภัย ซึ่งนั่นเป็นสิ่งที่สำคัญและ เป็น พระลักษณะ ของพระเยซูคริสต์ องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา และเป็นแบบอย่างที่ดีในการที่เราจะปฏิบัติและทำตาม ในปีใหม่ที่มาถึงนะครับ ก็อยากให้เราเองการที่เราจะเริ่มต้น โดยเฉพาะการที่เราจะเดินกับพระเจ้าไว้วางใจในพระองค์ และที่สำคัญให้เรามองที่พระเยซูคริสต์ หากแม้มีสิ่งใด ที่ไม่ว่าจะเป็นความอิจฉา ความกลัว ความโลภ ความเห็นแก่ตัว ที่ เราเองอาจจะหลงผิดและทำไป ให้เราเอง ในการที่เริ่มต้นใหม่ กลับใจใหม่ สารภาพบาป และ กลับมาสู่ความรัก กลับมาสู่ การคืนดี การเสียสละ เข้าหาองค์พระเยซูคริสต์เจ้าของเรา ขอพระเจ้าทรงอวยพรพี่น้องพี่น้องทุกท่านนะครับ ให้เรามาอธิษฐานด้วยกัน สาธุการข้าแต่พระบิดาเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับบทเรียนที่เราได้เรียนรู้ ขอพระเจ้าให้เรานั้นมีความรักของพระองค์มากกว่าความอิจฉาริษยา ให้เราเอง มี ความเข้าใจและการที่เราเองจะพึ่งพาพระเจ้า มากกว่าการที่เราเองเลือกในการที่ทำตามวิถี ของโลกนี้ไม่ว่าจะเป็นความโลภความเห็นแก่ตัว ขอพระเจ้าที่ทรงนำสำหรับปีใหม่ที่มาถึง ที่พี่น้องทุกคนที่จะก้าวโดยการพึ่งพาแสวงหา ขอพระเจ้าทรงนำช่วยเหลือเรา ในปีใหม่ที่เราจะเป็นคนใหม่ที่เดินและพึ่งพาพระองค์ตลอดในชีวิตของเรา ขอพระพรของพระองค์อยู่เหนือพี่น้องทุกคนที่จะมีกำลังมากยิ่งขึ้น พึ่งพาและติดสนิทกับพระองค์ จึงอธิษฐานฝากทุกคนในเช้าวันนี้ขอบคุณและขอการทรงนำจากพระองค์ในการที่นำหน้าชีวิตของเราทุกคน จึงอธิษฐานร่วมกันด้วยความเชื่อในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับ สวัสดีปีใหม่ครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดการติดตามคู่มือการเฝ้าเดี่ยวของคริสตจักรแสงสันติภาพของเรานะคะ